ระวังครับ วันอาทิตย์ที่ 27 กรกฎาคม เวลา 6 นาฬิกาณเอ็มเธียเตอร์ ราคา 3,500 บาท 3,000 บาท 2,500 บาท 1,800 บาท 1,000 บาท โทร 0938921509 อย่าลืมมาเจอกันนะ
บอกกันเลยครับวันนี้ฮะรายการ O:IC ของเราเนี่ยไม่เหงาแน่ๆครับแล้วก็ที่สำคัญแล้วต้องฝากเนื้อฝากตัวเขา
บอกเลยว่าเป็นคู่หูคู่หาจากบ้าน True Fantasia
แล้วแฟนคลับเนี่ยเขาเยอะมากเพลงอ้อนแอเราจะทำไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวฝากเขาเลย
ฝากเขาฝากแฟนคลับเขาด้วย
นะครับก็วันนี้ครับสองคนนี้ครับคู่จิ้นคู่นี้ฮะมีเพลงเพลงหนึ่งครับมาฝากพวกเราชาว O:IC ด้วย
ครับ
ถ้าพร้อมกันแล้วครับคิดถึงดังๆจากไบรท์เนสไปฟังกันเลย
ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอยตามเธอไป
อย่าอดนอนนะ มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถจะง่วงก็จอดไว้นอนเอาแรงนะเธอ
ฉันเองอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน
เขานอนเร็วๆทุกคืน
จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆก็รู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริงๆ
ตลอดเวลาหรือเปล่า
แน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
อีกไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอ
ฉันเองอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน
เขานอนเร็วๆทุกคืน
จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ก็ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
ก็คิดถึงจริงๆ
ตลอดเวลาหรือเปล่า
แน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
Oh, baby.
No, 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 no. คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี ว้าวคิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
ต้อนรับไปสู่รายการ O:IC
ดูว่าร้องเพลงคู่กันแล้วมีความสุขเออน่ารักมากเลย
น่ารักเนอะ น่ารักแล้วผมชอบคู่นี้ที่ตลกไง
เหรอ
คู่นี้ฮาไง
ฮะ
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวแนะนำหน่อยมีอยู่หนึ่งคนเนี่ยเป็นคนบ้านผมนะครับใครเป็นคนใต้ครับแนะนำตัวให้ครับ
ครับผม
คนตายครับ
กับผม ไบครับผม
ไรครับคนจังหวัดไรครับไปครับ
นครครับ
โอ้ยจังหวัดเดียวกันเลย
นคร ทักทายคนใต้ครับไปครับ
คนนครนี่สาวาลอดคน
แล้ว
รอดทุกคน
อีกคน
ว้าวว้าว
ว้าว
ให้ว้าวหน่อย
อ๋ออะไรนะ
ว้าวว้าว
ว้าวหน่อยครับ
ว้าวหน่อยว้าวหน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะเนสค่ะมาจากขอนแก่นค่ะ
โอ้ยมาจากขอนแก่นนะอีสานครับ
ขอนแก่นขอนแก่น
โอ
ได้
ขอนแก่นอ๋อตอนแรกผมนึกว่านครราชสีมาไม่ใช่นะ
้
ไม่ได้หรอ
ผมมั่วนะ
มั่วไงเล่นมั่วไง
อ๋ออันนั้นบ้านเกิดค่ะบ้านเกิดเราไปโตที่ขอนแก่น
อ๋อบ้านเกิด อ๋อแต่ว่าคนขอนแก่นครับนครราชสีมาก็สวยนะแต่
อืม
ใช่ถูกต้อง
ว่าคนใต้รอดทั้งเพ
คนตายรอด
รอด
รอดทั้งเพ
เลยครับ
รอดทั้งเพ เดี๋ยววันนี้ครับสองคนนี้ครับคู่ฮาครับจะมาแบบแก้ข่าวในรายการของเราครับเพราะว่าวันนี้มีข่าวเกี่ยวกับไบรท์เนสเนี่ยเยอะเลย
แก้ข่าว ฮะ
อ่าฮะ
แต่ว่าเป็นช่วงหน้านะ
ช่วงหน้า
ได้ครับได้
โอเค
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยครับ
ครับ ครับไบรท์เนส O:IC